โดนของอะไรจริงๆไหมมีแต่อะไรไม่เกี่ยวข้องกับเรา แล้วพระพุทธเจ้าบอกด้วยซ้ำไปว่าถ้าไม่ทำกรรมเรื่องนั้นมาไม่มีทางที่เราจะได้รับผลของการกระทำนั้น เนี่ยปัญหาคือใครศึกษาไม่ดีเขาศึกษาอาจารย์ไม่ดีเขาเลยไปตีความตีรวนว่าอะไร ตีความตีรวนว่าอาจารย์อ่ะ ไปตีความตีรวนว่าอาจารย์สิ่งที่พูดไปเนี่ยปฏิเสธคำสอนพระพุทธเจ้า แต่ความเป็นจริงเขาน่ะศึกษาอาจารย์ไม่ดี ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไว้ตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ไปจับให้มันดีก่อนไม่ไปเอาข้อมูลมารวมอ่ะให้มันหมดก่อนทั้งที่อาจารย์พูดทุกอย่างว่ามันมีและอธิบายขยายความแต่ละอย่างด้วยว่า มียังไงบ้างไม่มียังไงบ้างเนี่ยโทษของการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นโดยไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม มีเจตนาเป็นเครื่องที่มีความอยากขัดแย้งเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ศึกษาตัวอาจารย์ว่าพูดอะไรไว้ตั้งเยอะตั้งแยะตรงไหนบ้าง ว่าอาจารย์พูดว่ามีหรือไม่มียังไง ไม่ศึกษาดีพอเวลาออกมาตำหนิปุ๊บอ่ะมันก็จะเกิดประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่ง ประเด็นมันเกิดจากตรงเนี้ยเขาก็จะกล่าวหาอาจารย์ว่าอาจารย์อ่ะเป็นลูกศิษย์วัดนาป่าพง
อ่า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 
เป็นลูกศิษย์พุทธวจนะเป็นสายพุทธวจนะก็เลยศึกษาคำว่าศึกษาบางอย่างก็คืออาจารย์ศึกษาแค่5 เล่มจากพระโอษฐ์
ค่ะ
โดยไม่ไปศึกษาพระไตรปิฎกแต่เขาลืมไปว่าอาจารย์เนี่ยเคยบวชตอนอายุ24เคยไปเล่าหลายรายการด้วย อาจารย์บวชพระตอนอายุ24และอาจารย์เนี่ยดึงเอาพระไตรปิฎกในตู้เนี่ยออกมาอ่านหมดเลย
อืม
แล้วอาจารย์อ่านจนหมด แล้วอาจารย์ก็กลับมาพิจารณาใหม่ว่าโอ้ยมันเยอะเกินไปข้อมูลชุดข้อมูลเนี่ยแล้วไปเจอ5 เล่มจากพระโอษฐ์หลวงพ่อพุทธทาสก็เลยเอามาอ่านศึกษาเพิ่มเติม5 เล่มอีกรอบหนึ่งเฮ้ยตัวเนี้ยมันละเอียดละออมากกว่าตัวนู้นเรารู้สึกเข้าใจมากกว่าแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีดีแต่รู้สึกว่าอ่านตรงเนี้ยมันเข้าใจง่ายอันนั้นนะมันเป็นส่วนของอธิบายขยายความพระสูตรเพิ่มเติมขึ้นไปหรือมีเนื้ออรรถเนื้อธรรมบางอย่างที่ไม่มีโดยพระสูตรแต่ก็ไม่ขัดแย้งเราก็รับไว้สอดรับเราก็รับไว้ ก็เลยมาตีโจมตีอาจารย์ว่าจะเหมือนกับวัดนาป่าพงว่าแบบตัดตรงนั้นออกตัดตรงนี้ออกทำให้สงฆ์แตกกันที่อาจารย์เห็นประเด็นเหล่านี้ประเด็นเนี้ยเริ่มเข้ามาหาอาจารย์ว่าเริ่มมีคนมาโจมตีว่าอาจารย์เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ครึ่งฤทธิ์เนี่ยแหละผลอะไรนะผลผลิตจากวัดนาป่าพง อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ควรไปก้าวล่วงบุคคลที่สามคนที่จะมีสิทธิ์ในการตำหนิติติงคนอื่นต้องตำหนิติติงและปฏิบัติที่ตัวเองให้ได้ก่อนคำถามคือตัวเองจะติชาวบ้านแต่ยังไม่ไปแขวะบุคคลที่สามไปแขวะวัดนาป่าพงไปแขวะหนังสือพุทธวจนะไปแขวะเต็มไปหมดแทนที่จะชี้โทษมาที่อาจารย์คนเดียวกลับไปแขวะใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นประเด็นน่ะที่คนหยิบยกไปที่เป็นปัญหามากก็เลยเรื่องพุทธคุณพุทธคุณน่ะเขาก็เอามาหนูทำไมหนูจะไม่รู้เรื่องประธานพระปริตที่มีอานุภาพอะไรอ่ะมันอยู่ในอรรถกถาไง ประเรียนเก้าดิฉันก็เรียนมาไอ้เรื่องเมืองไผ่สาลีที่เกิดโรคระบาดแล้วก็ไปทำน้ำพระปริตอ่ะแต่พระพุทธเจ้าทำน้ำพระปริตด้วยอะไรด้วยการทำสัจจกิริยา
อ๋อ ใช่ใช่ อืม
อานิสงส์ของการทำสัจจกิริยาแต่คำถามก็คือว่าทุกวันนี้ที่อ้างเรื่องพุทธานุภาพอ้างเรื่องพระปริตอะไรต่างๆที่มันมีอยู่ในคัมภีร์บางชั้นในพระไตรปิฎกเนี่ย ที่คุณอ้างมาเนี่ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณทำกันอยู่ทุกวันนี้ไหมหนูก็เลยตั้งคำถามว่าเนี่ยอ้างกันว่าการสวดพระปริตรการปลุกเสกอะไรเนี่ยมันมีพุทธคุณอยู่ในวัตถุสิ่งของเนี่ยคำถามคือสิ่งของเหล่านั้นคนได้ไปด้วยความตระหนักรู้ว่ามันมีพุทธคุณเป็นพุทธานุสติสิ่งระลึกแทนพระพุทธเจ้าหรือเห็นมันเป็นพุทธพาณิชย์หนูถามขอให้ตอบแบบชายชาติพระว่ามันเป็นพุทธพาณิชย์หรือเป็นพุทธคุณถ้าตอบไม่ได้ถอดจีวรออกเลย มันก็รู้อยู่ว่ามันเป็นพุทธพาณิชย์ถ้าพุทธคุณมึงเอาไปทิ้งโคนมะม่วงกันทำไมมึงเสกพุทธคุณใส่จตุคามกันน่ะ
ชอบคำนี้มากเลย เออ
สวดพระปริตรน่ะเสกจตุคามสวดพระปริตรสวดกันเกิดหมดพระปริตรน่ะสวดทุกที่ปลุกเสกทุกอย่างสวดพระปริตรหมด
เออ
อ่ะแต่เวลาวัตถุมงปลุกเสกใส่วัตถุมงคลปลุกเสกใส่วัตถุมงคลหลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้ อ่ะมีคนประมูลสร้างวัตถุมงคลชาวบ้านมาประมูลสร้างวัตถุมงคลพระวัดมีส่วนหัวกันรู้กันไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะแต่มันมีแน่นอนดิฉันไม่ได้เอ่ยชื่อเอารู้กัน กับไอ้คนที่หัวประมูลจัดสร้างรุ่นนั้นรุ่นนี้ทำไมเวลาสร้างพระไม่บอกว่ารุ่นพุทธคุณ1พุทธคุณ2รุ่นอรหังสัมมาไม่มีเลยน้อยมากสร้างพระกันแต่ละรุ่นรุ่นโคตรเศรษฐีโคตรมหาเฮงพุทธคุณไปสิงอยู่ตรงไหนสถิตอยู่ตรงไหน
อืม เออเออ
ได้ไปขายไม่ได้กันเอาไปทิ้งกันเอาไปวางกันเนี่ย พี่อั๋นโกกีเคย ไปซื้อพระที่แบบ อะไรนะปลุกทรงปลุกเสกกันแล้วแบบว่ามันมีบ้านของคนคนหนึ่งที่ก็เป็นไวยาวัจกรหรืออะไรไม่รู้อะ ล้านหนึ่งอะไปเหมามาพอขายไม่ได้เอาพุทธคุณมึงเอาพุทธคุณไปวางไว้ใต้บันไดนี่พุทธคุณมึงเหรอ มึงเอาพุทธคุณไปวางไว้ใต้บันไดเนี่ยหนูไม่ติดนะเวลาที่พระพวกนี้จะชอบยกตำรายกคัมภีร์มาอ้างว่ามันมีแบบนี้ปริตแบบนี้พุทธภาพแต่คำถามคือท่านยกมาแล้วมันสอดรับหรือมันสอดคล้องกับความเป็นจริงที่ถ้าพวกท่านทำกันอยู่ทุกวันนี้ไหมหรือที่มันปรากฏในสังคมพุทธทุกวันนี้ไหมคนที่มันแห่แหนกันไปมืดฟ้ามัวดินไปวัดเนี่ย
อืม
ไปรออยากได้วัตถุมงคลเนี่ยมันไปเพราะว่ามันเห็นว่านั่นมีพุทธคุณจริงๆไหม มันไปด้วยพุทธานุสติที่มีต่อพระพุทธเจ้าหรือเพราะว่ามันเห็นมูลค่าราคาในวัตถุสิ่งของที่อ้างว่ามีพุทธคุณมีพุทธานุภาพ
อืม อืม
เวลาพูดอะพูดกันแบบให้มีสัจจะพูดให้เคารพธรรมเคารพความจริงบ้างเถอะพระมันต้องมีความองอาจกล้าหาญนะคะ
ใช่
ถ้าท่านกล้ากับเคสแบบนี้ตั้งคำถามกับเคสแบบนี้โยมจะไม่ว่าท่านเลยเอาความรู้ที่ท่านมีที่ท่านบอกว่าที่ท่านเป็นผอ.หลักสูตรเป็นปริญญาเก้ามารับใช้พระศาสนาแล้วท่านกล้าที่จะไปออกไปปราบพวกปรำอะไรนะภาษาพระเขาเรียกว่า
อืม
พวกปรัมปวาทแต่พวกปรัมปวาทีเนี่ย แบบนี้ดิฉันจะไม่ว่าเลยขอให้เก่งกับเคสที่ท่านควรเก่งบ้างเถอะดิฉันอยากเห็น
อืม อืม
ไม่ใช่แบบว่าพอไปเจอแบบไอ้ที่มันแบบต้นตอปัญหาที่ท่านควรจะพูดอ่ะท่านก็เป็นพระอมสากเอ้ยไม่ใช่อมภูมิซะแบบเนี้ย
อืม เอ
กติคารวาสคนหนึ่งโอ้โหโชว์ภูมิใหญ่มาปุ๊บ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 อย่างนั้นอย่างนี้อรรถกถาว่าอย่างนี้พระปริตรว่าอย่างนั้น
อ
ดิฉันรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้ความกล้าหาญอะไรอ่ะเวลาท่านมาพูดเรื่องพวกนี้อ่ะ
เออ อืมอืม
ท่านทำแบบที่หลวงพ่อปัญญานันทะสิ ถ้าท่านบอกว่าคนศึกษาไม่แตกฉานเผยแผ่ธรรมไม่ได้เนี่ยหลวงพ่อปัญญาปริญญา4เองอาจารย์พุทธทาสปริญญา3เองหลวงพ่อสมภพโชติปัญโยไม่มีสักปริญญาเนี่ยหรือมีดิฉันไม่ทราบนะคะ
อืม
ทำไมเป็นที่นับถือเป็นที่พูดถึงจนถึงทุกวันนี้หลวงพ่อพยอมอีกท่านหนึ่ง
อืม
ทำไมท่านเป็นที่พูดถึงนะคะหลวงพ่อปัญญาพูดหนักกว่าอาจารย์เบียร์ไม่รู้กี่เท่าแล้วก็มีคนเคยไปถามไปดูเลยรายการอาจารย์เจิมศักดิ์ไปสัมภาษณ์หลวงพ่อปัญญาถามว่าหลวงพ่อทำไมถึงใช้คำพูดแรงๆแบบนี้หลวงพ่อพูดว่าที่ต้องพูดแรงเพราะว่ามันจะได้เข้าถึงมันจะได้กระแทกใจ
อืม อืม อืม
พูดอะพูดแรงจริงแต่ว่าไม่ใช่พูดแบบว่า หนูก็เลยพูดไปเมื่อวานเรื่องว่าวจีทุจริตกับมโนทุจริต ใช้คำพูดเอาโอเคพูดแรงพูดอาจจะมีเปรียบเทียบกระทบกระทั่งอาจจะมองว่าเป็นวจีทุจริตแต่ถามว่าวจีทุจริตมันจำเป็นต้องเป็นมโนทุจริตไหม
อืม
อ่ะ
ถูกต้องเลย
ไม่งั้นใน มงคลสูตรไงที่พระเจ้าพูดเรื่องความเอ็นดูบุตรของมารดาบิดามารดาบิดาบางทีสั่งสอนบุตรธิดาอาจจะเผลอใช้วจีทุจริต บางทีไล่ให้ไปตายให้ถูกควายขวิดบ้างอะไรบ้างแต่ถามว่าใจจริงๆเป็นมโนทุจริตไหมไม่ใช่ใจอาจจะแบบเอ็นดูเอื้อเฟื้อในบุตรในธิดาอยากให้ลูกให้ปลอดภัยก็เลยไม่อยากให้ลูกออกไปข้างนอกไปเจอพยันตรายก็เลยใช้คำพูดเพื่อห้ามปรามแบบนี้หนูก็พูดอย่างเดียวกันอาจารย์เบียร์หนูไม่ได้ปกป้องเอาท่านจะไปหยิบประเด็นเล็กๆท่านหยิบมาไม่ว่าหรอกไอ้เรื่องวจีทุจริตแต่อย่าให้เห็นพระพูดมึงกูนะ
อืม
อย่าให้เห็นพระเวลาเทศไปสอนพระด้วยกันก่อนอย่าให้เทศมึงกูก็แล้วกัน
อืม
วจีทุจริตไม่ว่าอาจจะว่าอาจารย์เบียร์พูดวจีทุจริตใช้คำพูดต่อเตียดไม่เหมาะสมมีโทษ18ประการยกมาเถอะ108มันก็ได้บาป108ประการ
อืม เออ
พุทธคุณยัง108เลยเอาบาป108 ประการไปเลยอาจารย์เบียร์
เออ
สอนบาป108ประการนี้ฉันไม่ว่า ยก อันเรื่องที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ ช่วยดูในสิ่งที่เขาทำด้วย ว่าไอ้วจีทุจริตของเขามันมาจากใจที่มันเป็นมโนทุจริตหรือเปล่า
อืม
ระหว่างวจีทุจริตกับปิยวาจาเนี่ยชอบอ้างกันเหลือเกินชอบมีปิยวาจาปิยวาจาบางทีมโนทุจริตก็เยอะเยอะแยะไปนะคะ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะนักบวชน่ะโยมแม่โยมพ่อ เชิญนะโยมแม่นะมาตรงนี้นะเดี๋ยวอาตมาจัดเก้าอี้ไว้นะอาตมาเตรียมไว้แล้วโยมแม่นั่งตรงนี้เลยเป็นประธานโยมแม่โยมแม่เป็นผู้มีบุญมีบุญหรือมีทรัพย์
อืม
เอาให้ชัดก่อนมีบุญหรือมีทรัพย์ถ้ากูไม่มีทรัพย์กูได้ไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นบ้างได้ไหมอ่ะมันก็ไม่ให้กูไปนั่งอีก
เออ
โอ้โหลงรถมาแทบจะแบบเชื้อเชิญ ถ้าจูงมือเดินลงจากรถได้คงจูงมือเดินไปแล้วแหละ
จริงจริง
ปิยวาจาไหมปิยวาจาพูดเพราะแต่เป็นมโนสุจริตไหมไม่ใช่มโนสุจริตแบบเนี้ยก็เห็นเยอะแยะไป
อืม อืม
ประทุษร้ายตระกูลประจบคฤหัสถ์
ใช่ใช่ พระเจ้าก็มีตัดเรื่องนี้ไว้นะว่าประจบคฤหัสถ์มากอยู่กับคฤหัสถ์มากเวลามีโทษมีภัยก็ไปซุกหลังเขาให้เขาปกปักรักษาคุ้มครองไปคุกคีอยู่กับพวกฆราวาสคฤหัสถ์ที่มีอำนาจราชศักดิ์มีเงินทองเยอะแยะมากมายนั่นก็เป็นความเสื่อมของพระเหมือนกันอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้คิดจะวิพากษ์วิจารณ์พระแต่เพราะมันเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จึงเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเพื่อปกป้องหลักคำสอนพระเจ้าปัญหาคือตอนนี้คนน่ะกำลังเบี่ยงประเด็นไปในทางที่ผิดพยายามเบี่ยงประเด็นไปว่าเอ้ยทำไมพระกับฆราวาสต้องมาทะเลาะกันพระเตือนก็ต้องควรฟังใช่เรารับฟังอยู่แล้วไม่ใช่ไม่รับฟังแต่ท่านก็ต้องดูตามเหตุตามปัจจัยตามหลักสัจจะความจริงด้วยว่าขณะนี้ฆราวาสกำลังทำอะไรกันขณะนี้เขากำลังสอนกำลังทำให้แผ่นดินทั้งประเทศไทยเนี่ยมันกระเทือนกันยังไงจากความเห็นผิดจากเดรัจฉานวิชาจากความเห็นที่ไม่ถูกต้องจากการที่คนพุทธเราเนี่ยไม่ได้มีหลักเหตุหลักผลในการใช้ชีวิตดูที่แต่ละคนเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวโดนมิจฉาชีพหลอกโดนหมอดูร่างทรงที่เป็นมิจฉาชีพเราพูดเฉพาะที่เป็นมิจฉาชีพนะจากความเห็นผิดจากความทุกข์ที่อยู่ในโลกเนี่ยมากมายมหาศาลแต่กลับกลายเป็นไปปกป้องกับสิ่งเหล่านั้นว่าไม่ได้ผิดมากมายมหาศาลไม่ได้เป็นอะไรมากมายเป็นความเชื่อของเขาแม้แต่ในพระไตรปิฎกก็ยังมีนะการพูดถึงเรื่องนี้การพูดถึงสิ่งนี้พระพุทธเจ้าก็มีพูดไว้ตรัสไว้แต่คำถามเราลืมอะไรไปหรือเปล่าว่ามันหลุดจากหลักสัจจะความจริงไปแล้วมันหลุดจากความเชื่อในการเดินตามเหตุตามปัจจัยมันหลุดจากหลักปฏิจจสมุปบาทไปไหนต่อไหนแล้วมันหลุดไปหมดจากหลักเหตุหลักผลทุกคนไปใช้ชีวิตอยู่บนความเชื่อทุกคนไปใช้ชีวิตอยู่บนความโง่งมงายไร้สาระปัญญาอ่อน ฆราวาสเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นของว่าอันตรายด่าทอต่อว่าบูลลี่คนนั้นคนนี้ แต่เราลืมไปหรือเปล่าว่าคนที่เขาเข้ามาตั้งคำถามเราด่าคนที่เข้ามาตั้งคำถามเราด่าคนที่กำลังมีความเห็นผิดมีมิจฉาทิฏฐิเฉพาะในกลุ่มของเราอย่างอาจารย์สอนอาจารย์ด่าเนี่ยอาจารย์มีเจตนาในการด่าเพื่อตำหนิติติงตามทำให้สันดานมันเลิกสันดานเลวสันดานชั่วให้มันเลิกมีความเห็นผิดให้มันเลิกนึกคิดติดตึกถึงสิ่งที่ไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลเสาไฟฟ้าหน้าบ้านมีปัญหาอะไรไหมอย่างเงี้ยมีนู่นอย่างนั้นมีเป็นอะไรไหมฮวงจุ้ยเป็นอะไรไหมมันปัญญาอ่อนอยู่กับสิ่งเหล่านี้มันคุกคีอยู่กับสิ่งเหล่านี้เพ้อเจ้อมากแต่กลับมาบอกว่าการพูดจาแบบนี้ทำให้เกิดอันตราย อันตรายต่อพระศาสนาอันตรายต่อพุทธศาสนาเอาตรงๆนะอาจารย์เนี่ยแทบจะไม่ได้พูดหลักคำสอนตรงไปตรงมาเลยด้วยซ้ำมีแต่ด่าอย่างเดียวเนี่ยเรื่องอะไรการเคลียร์ความเห็นผิดคนในโลกแต่อาจารย์จะสอนหลักธรรมะละเอียดละออตอนไหนตอนย้ายเข้าไปอยู่ในกลุ่มปฏิบัติกลุ่มปฏิบัติเนี่ยอาจารย์จะมีความเคารพต่อธรรมมากเราแยกเป็นสองก้อนชัดเจนแต่คำถามคือพระหรือใครก็ตามที่ตำหนิตีติงเราเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าเรากำลังทำอะไรอยู่รู้หรือเปล่าว่าเราแบ่งเป็นสอง part หนึ่งเนี่ยเราพูดตามหลักเหตุผลในการใช้ชีวิตใช้ชีวิตยังไงให้ง่ายใช้ชีวิตยังไงให้อยู่บนหลักเหตุหลักผลใช้ชีวิตยังไงให้เราเนี่ยเดินกลับเข้ามาสู่หลักคำสอนพระเจ้านี่เคลียร์ความเห็นเบื้องต้นเมื่อเคลียร์ตรงนี้เสร็จปั๊บย่อแยกไปกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของการสอนอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดทุกข์คืออะไรสมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมรรคคืออะไรเริ่มเข้าสู่สภาวะธรรมที่ลึกขึ้นเพื่อให้คนเนี่ยเริ่มกลับมาปฏิบัติแล้วมองเห็นตามความเป็นจริงแยกออกไปอีกก้อนหนึ่งก้อนนี้จะเป็นก้อนของการสำรวมสัมมาวาจามากสำรวมอย่างถึงที่สุดเพราะเป็นการเคารพต่อธรรมไม่กล้ากล่าวธรรมที่เกินเลยกว่าใช้วาจาแบบนั้นเพราะเราก็สำรวมระวังในธรรมเหมือนกันเพราะนั้นมันจึงมีเป็นสองฝั่งใครมานั่งฟังอาจารย์อย่างฟังอาจารย์ทุกวันเนี่ยนั่งด่านั่งอะไร ใครจะไปพูดสภาวะธรรมละเอียดได้มันไม่มีทางความที่จะพูดธรรมละเอียดปฏิจจสมุปบาทคำถามคือใครจะฟังเพราะฉะนั้นเบื้องต้นวิธีการเลยเคลียร์ความเห็นผิดเคลียร์ความเห็นผิดเสร็จแล้วก็เดินเข้าสู่การสอนธรรมะที่ถูกต้องคำถามคือผิดอะไรล่ะถ้าผิดพูดมาชี้มากล่าวมาผิดตรงไหนข้ออะไรเอาเฉพาะผิดหลักธรรมนะไม่เอาเรื่องวาจาไม่เอาเรื่องอากัปกิริยาอาการไม่เอาเรื่องกระโถนตีปากตีกระบาลไม่เอาเรื่องบูลลี่อะไรไม่เอาเรื่องนี้ตัดออกเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องปัจเจกบุคคลเป็นเรื่องสันดานเฉพาะบุคคลเป็นอนุสัยคือความเคยชินของเขาอันนี้มันตัดกันไม่ได้พระพุทธเจ้าบอกว่าอนุสัยเนี่ยไม่มีใครตัดได้สิ้นเชิงนอกจากพระพุทธเจ้าคนเดียวเท่านั้นคำถามคือทำไมไม่ไปพูดว่าอาจารย์สอนธรรมวินัยพระพุทธเจ้าผิดตรงไหนสอนหลักธรรมตรงไหนผิดนี่ตั้งหากตัวนี้คือตัวสำคัญที่กำลังชี้แจงอยู่ จะขายปลาหรือเปล่า
ไม่ใช่อาจารย์หนูถือเป็นงั้นแหละแต่หนูก็แอบ tie-in ไปอาจารย์แล้วมึงไม่ต้องมาด่ากูนะพูดธรรมะไปขายของนี่ปลากูสัมมาอาชีวะนะปลากูตายแล้วด้วยกูไม่ได้ไปจับปลาเป็นมาขายนะ
อ๋อ
มึงไม่ได้ว่ากูไม่ได้หรอกกูขายของสัมมาอาชีวะมึงก็กดตะกร้าดูกันตั้ง30,000 คนเนี่ยกูเป็นฆราวาสกูขายของกูก็บอกว่ากูขายของกูไม่ได้ขายวัตถุมงคล ปลากินได้นอนกินได้แน่นอนค่ะไม่มีพุทธคุณแต่อิ่มท้อง
ถูกต้องนี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันอาจารย์ก็โดนด่าเหมือนกันถ้าสอนธรรมะพุทธเจ้าอะไรขายเสื้อมันไม่ต่างจากการไปซื้อวัตถุมงคลเลยเขาไม่ต่างจากการไปเปิดคอร์สสอนปฏิบัติธรรมเลยคำถามคือกูบังคับมึงซื้อของ
อย่าว่า
ปฏิบัติธรรมด้วยการต้องซื้อเสื้อหรือเปล่าการที่มึงจะมาเรียนปฏิบัติธรรมกับกูมาศึกษาปฏิบัติธรรมกับกูมาตั้งคำถามกับกูแล้วกูตอบคำถามคำถามคือมึงต้องบังคับกูบังคับมึงซื้อเสื้อหรือเปล่าก็เปล่ากูใส่ตะกร้ามันเฉยหมดเองกูยังไม่ได้เอาตะกร้ามาปักในไลฟ์สดด้วยซ้ำไม่เคยเอาตะกร้าในไลฟ์มาปักในไลฟ์สดเลยทุกวันเนี้ยแทบจะไม่มีการปักตะกร้าในไลฟ์สดแล้วแค่เอาของเติมลงไปในตะกร้ายังไม่ขึ้นไลฟ์สดด้วยซ้ำหมดแล้ว เนี่ยปัญหามาไปตี
ไม่คำถามคืออาจารย์เขาเคยพูดไหมว่าเสื้อเขามีพุทธคุณใส่ไปแล้วแบบเป็นเกราะป้องกันแบบชาวบ้านบางระจันมึงใส่เสื้อคนตื่นธรรมแล้วเอาไปออกรบได้อย่างนี้ก็ว่าไปอย่างเขาก็ไม่เคยอวดอ้างนี่ว่ามึงใส่เสื้อคนตื่นธรรมแล้วออกรบแล้วมึงปลอดภัยแคล้วคลาดมึงใส่เสื้อมึงก็อะไรอ่ะกันร้อนกันหนาวไง
ใช่ เออ
หลักพิจารณาไง
ซื้อ
ก็กันร้อนกันหนาวไม่ได้อวดอ้างพุทธคุณเนี่ย
ใช่หลักเหตุหลักผล ถูกต้องเราขายเสื้อใครจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไม่ได้บังคับใช่ไหมล่ะมันเป็นสัมมาอาชีวะในฐานะฆราวาสถ้าบอกสิใส่เสื้อแล้วเหาะเหินเดินอากาศได้ใส่เสื้อแล้วป้องกันภัยใส่เสื้อแล้วมีน้ำเมตตามหานิยมใส่เสื้อแล้วมีความมงคลในการใช้ชีวิตใส่เสื้อนี้แล้วไม่ต้องไปเลือกสีมงคลอีกแล้วใส่เสื้อคนตื่นธรรมมงคลตลอดชีวิตมงคลตลอด7 วัน ถ้ากูพูดอย่างนี้สิสมควรแก่การด่ากูแต่เปล่าเลยกูไม่เคยพูดเลย
หรืออาจารย์ต้องเอาตะกร้าขึ้นแล้วแหละหนูว่าต้องเอายันขึ้นแล้ว ยันขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวทำยันมาหนึ่งยันตะเบ็ด
อ๋อต้อง
ช่วยกดด้วยแล้วกันเดี๋ยวกูจะทำยันเดี๋ยวกูทำยันตะเบ็ด นะคะช่วยด้วยนะคะทุกคนช่วยด้วยนะ
เออสงสัยต้องเขียนข้างหน้าเป็นคนตื่นธรรมข้างหลังต้องเขียนยันนะเมตตามหานิยมและตลาดมันจะได้ไม่ด่าไงเออ
แล้วก็หนูจะพูดอาจารย์อันนึงที่หนูเห็นเป็นปัญหาและหนูอยากพูดมากก็คือหนูอยากให้อ่ะ
หายเฉยๆด่า
ไม่ ไปเจาะจงเฉพาะกลุ่มพระแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะหาว่ามีอคติกับพระแต่ว่าอยากให้กลุ่มคนพุทธกลุ่มอื่นๆอันนี้พูดถึงกลุ่มคนพุทธนะคะ กลุ่มคนพุทธกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้ชื่นชมอาจารย์เบียร์ไม่ได้เห็นด้วยกับแนวทางคำสอนของอาจารย์เบียร์หรือแม้แต่ก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าดิฉันซึ่งดิฉันก็ไม่ได้แคร์และไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วมันเป็นเรื่องโลกธรรมนะคะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดฉันอยู่ในโลกฉันก็ต้องเจอโลกธรรมอยากให้แบบมองให้เห็นกันจริงๆว่าถ้าสมมติว่าสิ่งที่พวกคุณทำกันอยู่เนี่ยอ้างว่ามันเป็นความดีงามอยู่แล้วแล้วการที่ใครมาพูดแตกต่างออกไปเป็นการที่กำลังทำให้มันเกิดภยันตรายต่อสังคมทำให้ศาสนาพุทธ เขาใช้คำว่าอะไรหนูจำไม่ได้แต่ใช้คำค่อนข้างรุนแรงอ่ะจะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยดูแย่เอาใช้คำแบบคนสมัยใหม่ก็แล้วกันจะทำให้ศาสนาพุทธดูแย่นู่นนี่นั่นน่ะคำถามจริงๆคือสิ่งที่มันทำอยู่เนี่ย มันทำให้คนสบายใจอยู่มันทำให้คนสบายใจ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหม มันทำให้คนเขามีสติปัญญาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมทำให้คนเข้มแข็งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมเช่นไม่ว่าอะไรอะที่อาจารย์ไปแตะแล้วตั้งคำถามใช้คำว่าตั้งคำถามแล้วการเรื่องการดูดวงการบูชาวัตถุมงคลการทำพิธีสะเดาะเคราะห์หรืออะไรต่างๆก็ตามที่ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบชักจูงและชักชวนคนไปทำเนี่ยถ้าเขาไปทำแล้วเขาหมดทุกข์เขาไปทำแล้วเขามีความสุขจริงๆเขาไปทำแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขางอกงามขึ้นเจริญขึ้นจริงๆเนี่ย เขาจะต้องมาตั้งคำถามกับคนอย่างอาจารย์เบียร์หรือคนอย่างดิฉันทำไม แต่ในทางกลับกันมันเป็นเพราะว่าในทางกลับกันมันเป็นเพราะว่าก็สิ่งที่พวกคุณชักจูงและชักนำผู้คนให้ทำกันอยู่ทุกวันเนี้ยมันมีแต่ทำให้คนในสังคมมาอ่อนมีความอ่อนแอทางจิตใจมากขึ้น
อืม
มีความรู้สึกท้อแท้หมดหวังมากขึ้นมีความรู้สึกแบบไม่พ้นไปจากทุกข์ มากขึ้นหรือมีทุกข์เท่าเดิมเขาจึงต้องหาคำแนะนำเขาจึงต้องหาที่ปรึกษาเขาจึงต้องหาที่พึ่ง อันอื่นหรืออันใหม่หรือเปล่าคุณก็ต้องตั้งคำถามกับตัวพวกคุณให้ดีๆซึ่งสำหรับดิฉันมองว่าก็เป็นเพราะสิ่งที่ไม่ว่าทั้งพระทั้งฆราวาส ที่เป็น กลุ่มคนพุทธอีกกลุ่มหนึ่งกำลังทำอยู่อะมันไม่ได้ให้คำตอบที่มันสิ้นสงสัยกับผู้คนไงเพราะสิ่งที่คุณทำมันไม่สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณ ชักนำอยู่อะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนหมดทุกข์หรือคลายทุกข์ไง เขาถึงรู้สึกว่าเขาไม่เอาเขาไม่อยากจะได้แนวทางแบบนี้แล้วได้คำปรึกษามาแต่ละอย่างมันมีแต่ทำให้ไม่สบายใจอ่ะคุณอาจฟังเหมือนเรื่องตลกนะเช่นเรื่องมีเสาไฟอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีถังขยะอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีหิ้งพระอยู่ตรงนู้นตรงนี้เป็นอะไรไหมเพราะมันมีแต่คนที่คอยกล่อมคอยพูดคอยสอนว่าการมีต่างตรงนี้ไม่ดีการมีตรงนู้นเป็นอวมงคลเป็นอัปมงคลชีวิตจะไม่ดีชีวิตจะลงเหวชีวิตจะไม่มีทางเจริญไม่มีทางได้เงินได้ทรัพย์ก็มึงเอาแต่ไปพูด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 แบบนี้จนคนเขารู้สึกว่าแล้วชีวิตกูมีอะไรที่มันดีบ้างวะถ้าพูดแบบชาวบ้านชีวิตกูมีหาอะไรที่มันดีบ้างวะ
อืม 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 อืม
ฟังแต่คำพูดของคนพวกนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นอาจารย์แล้วชอบแบบไม่หนูไม่ได้หมายถึงอาจารย์นะ
อืม เออเออเข้าใจ
แต่หนูหมายถึงอีกคนมันชอบตั้งตัวเป็นอาจารย์แล้วมันแบบมาพูดแต่สิ่งที่มันทำให้คนรู้สึกว่าไม่สบายใจอย่างเงี้ย
อืม
พูดให้เขาฟังทุกวันทุกวันจนเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากจะฟังแล้วว่าเขาอยากได้คำแนะนำเขาอยากได้ที่พึ่งอื่นที่เขารู้สึกว่าเขาฟังแล้วมันทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นมันทำให้ชีวิตเขาสบายขึ้นโดยเขากลับมาหาตัวเขาเองมองตัวเขาเอง
อืม
ทำไมคุณไม่มองแบบนี้กันบ้างที่ฉันถามเอ้า
เนี่ยปัญหามันเกิดในสังคมเราปัจจุบันมันเลยมีพวกเราเนี่ยต้องไปนั่งออกรายการอย่างคุณแพรรี่ก็ไปออกรายการเรื่องความเชื่อแบบเนี้ยมาไม่รู้กี่ครั้งอาจารย์ช่วงนี้ก็ออกรายการเรื่องความเชื่อพวกนี้หลายครั้งต่อหลายครั้งปัญหาคืออะไรปัญหาคือคนพุทธเราเนี่ยไม่มีหลักเกณฑ์หลักการในหลักคำสอนพระเจ้าตัวเองมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดของเราชาวพุทธ แต่กลับไปพึ่งพิงกับสิ่งที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขการกระทำของตัวเองได้ไม่สามารถจะแก้ไขความดีความเลวหรือหนี้สินภาระหนี้สินปัญหาในชีวิตของตัวเองได้ ปัญหามันเลยเกิดที่ว่าพอเวลาไปหาที่พึ่งก็เลยไปหาที่พึ่งผิดคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถแก้ไขชีวิตตัวเองได้พอเวลาวันหนึ่งมีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยออกมาบอกสอนมีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยเอาสัจจะความจริงแบบเนี้ยมาบอกสอนแต่พอเวลาปัญญาเขาไม่มากพอเขาไม่มีความรู้ความสามารถในการศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าก็เกิดอะไรขึ้นไอ้ของพวกนี้ก็ดึงเขาออกจากความเชื่อที่ถูกต้องบวกกับกำลังของพระศาสนากำลังของพระวัดวาอารามหรือพระภิกษุสงฆ์อะไรก็แล้วแต่หรือคนสอนธรรมด้วยกันเนี่ยไปสอนธรรมโดยอิงอาศัย อะไรอิงอาศัยเดรัจฉานวิชาอิงอาศัยไสยศาสตร์อิงอาศัยความเห็นผิดเป็นที่ตั้งเพื่อได้มาซึ่งลาภสักการะเงินทองของตนจึงไม่สนใจต่อพระสัทธรรมและหลักสัจจะความจริงของคำสอนพระเจ้าในปัจจุบัน มันจะเกิดอะไรขึ้นในทีนี้มันก็เกิดความรู้ความสามารถของคนในประเทศเราที่เป็นคนพุทธด้วยกันเนี่ยน้อยลงก็เลยเจออะไรเจอคนหลอกได้ง่ายเพราะอะไรมีความทุกข์เป็นทุนเดิมเมื่อมีความทุกข์เป็นทุนเดิมก็เลยหาที่พึ่งพอเวลาหาที่พึ่งปุ๊บเขาก็แนะนำอะไรวิธีการแก้ไขแบบวิธีผิดๆท่านที่พระเจ้าเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขแบบถูกแต่ไม่มีใครค่อยบอกสอน อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขผิดแต่ง่ายสะดวกไม่ต้องศึกษาอะไรเยอะแยะไม่ต้องลงมือกระทำอะไรเยอะแยะโดนหลอกไปได้ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปแต่คำถามเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมไม่ได้สุดท้ายก็ไหลเอียงเทเอียงไปสู่ฝั่งนั้นควักเงินออกจากกระเป๋าไปทำพิธีกับเขาไปสะเดาะเคราะห์กับเขา ไปต่อชะตากับเขาเชื่อไปสุดท้ายเป็นไงโดนหลอกบ้างโดนจริงบ้างโดนไม่จริงบ้างสุดท้ายตัวเองกลับมานั่งทุกข์เหมือนเดิมไหมทุกข์เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนการแก้ไขหรือความทุกข์ในชีวิตตัวเองได้เลยแต่ตรงกันข้ามถ้าเราได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระเจ้าเรารู้ตามหลักเหตุหลักผลตามหลักคำสอนพระเจ้ามันจบเลยเหตุผลมันง่ายมากมันใช้ชีวิตได้ง่ายไม่ต้องไปนั่งวิ่งตามแก้ตามอะไรใครมันจบแค่เนี้ยแต่สุดท้ายตอนเนี้ยปัญหามันคืออะไรปัญหามันคือมีคนพูดแบบนี้แต่กำลังจะโดนอุดปาก มีคนพูดแบบนี้เอาสัจจะความจริงแบบนี้มาพูดกับเป็นกำลังจะเริ่มเป็นอันตรายกับพระศาสนามีคนเริ่มเอาเรื่องแบบเนี้ยคนเริ่มตื่นรู้ตื่นธรรมมากขึ้นคนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเนี้ยเป็นกระแสในสังคมมากขึ้นกลับไปมองเป็นเรื่องแตกแยกซึ่งความเป็นจริงในสมัยพุทธกาลการวิพากษ์วิจารณ์กันในสมัยช่วงแรกที่มีการเกลียดสมณะที่มีการเกลียดพระพุทธเจ้าเรียกพระพุทธเจ้าสมณะหัวโล้นในช่วงแรกพระพุทธเจ้าโดนเยอะมากสาวกพระพุทธเจ้าช่วงแรกโดนเยอะมากเพราะอะไรขัดลาภสักการะไปทำลายลาภสักการะของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นแต่ปัจจุบันเกิดปัญหาอะไรพระภิกษุด้วยกันฆราวาสด้วยกันที่อ้างตัวเองบอกตัวเองว่าตัวเองเป็นพุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนิกชนกลับกลายเป็นไปปกป้องหมอดูร่างทรงพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาวัตถุมงคลกลับไม่ปกป้องคำสอนพระเจ้าที่เป็นหลักเหตุผลของหลักศาสนาพุทธของตัวเองโดยตรงเนี่ยมันน่าช้ำใจที่สุดเนี่ยมันน่าเป็นสิ่งที่อันตรายกับพระศาสนามากที่สุด อันนี้กลับมองไม่อันตรายแต่กลับมามองคนที่กำลังปกป้องรักษาพระศาสนา การแตกแยกกันการทะเลาะเบาะแว้งกันมันมีอยู่แล้วในโลกไม่ได้เกี่ยวกับใครที่เอาคำสอนพระเจ้ามาสอนให้เกิดความแตกแยกมันแตกแยกโดยอะไรความจริงกับความปลอมหรือความเชื่อเนี่ยมันมากระทบกันเมื่อมันกระทบจองแน่เมื่อมันกระทบกันแน่นอนความจริงมันจ้องจ้าขึ้นมาไอ้สิ่งที่มันเป็นความไม่จริงมันก็ด้อยค่าลงไปเมื่อมันด้อยค่าไอ้ตัวความไม่จริงหรือความเชื่อเนี่ยมันก็พยายามจะหาหนทางในการทำลายความจริงให้มันหม่นหมองไปให้ได้เราจึงอย่าลืมว่าคำสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวันความเชื่อของคนในโลกเปรียบเหมือนแสงหิ่งห้อยที่สว่างแค่ในเวลากลางคืนเมื่อแสงตะวันเนี่ยขึ้นเจิดจ้าเมื่อไหร่แน่นอนอย่างที่เขาบอกกันเนี่ยคนตื่นธรรมจริงเหรอปฏิบัติธรรมจริงเหรอไปทัวร์ลงพระท่านไปด่าทอต่อว่าพระท่านนี่เหรอเรียกว่าคนปฏิบัติธรรมนี่เหรอไปคนกลุ่มคนตื่นธรรมนี่เหรอกลุ่มคนที่ไปศึกษาหลักการปฏิบัติแล้วยังมาเที่ยวด่าทอต่อว่าเราอย่าลืมนะ คำสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวันเมื่อขึ้นสู่แสงตะวันแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะสว่างหมดมันจะเกิดอะไรแสงอาทิตย์หน้าที่คือความร้อนมันจะเผาผลาญอะไรสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นเชื้อโรคสิ่งที่ไม่ใช่ความเชื่อของพระเจ้ามันจะโดนทำลายไปหมดดังนั้นการแตกแยกกันเนี่ยมันไม่ใช่แตกแยกที่เป็นการทำลายสังคมนะแต่มันทำให้สังคมกำลังตื่นตัวมันทำให้สังคมกำลังตื่นรู้มันทำให้สังคมเนี่ยใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่โดนหลอกไม่โดนดึงเงินไม่มีใครที่จะสามารถมาดึงอะไรอะมาดึงทรัพย์สมบัติพระสถานหรือทำให้เขาเนี่ยโง่งมงายไร้สาระลงไปได้อีกกำลังฉลาดขึ้นกำลังตื่นตัวขึ้นกำลังที่จะพัฒนาศักยภาพในชีวิตของตัวเองเดินตามเหตุตามปัจจัยมากขึ้นเนี่ยเรียกว่าเป็นประโยชน์กับพระศาสนาไม่ใช่ทำลายพระศาสนากำลังทำให้คนมีปัญญาเรียกว่าความเจริญไม่ใช่ความเสื่อม